คุณผู้ชมฮะขอเอาเรื่องคลิปเสียงเลยเพื่อไม่ให้เสียเวลาเนี่ยนะฮะเพราะล่าสุดเนี่ยวันนี้ที่มันกลายมาเป็นประเด็นสำคัญเลยเนี่ยนั่นก็คือคลิปเสียงที่อีซอขยี้ข่าวต้องให้ความเครดิตเขาด้วยนะฮะเห็นรู้สึกหลังๆอีซอเขาบ่นบอกมีคนไปก๊อปข่าวเขาและไปสร้างเพจปลอมคุณผู้ชมของจริงต้องมีคนติดตาม
ใช่
700,000 นะฮะแล้วถ้าซอดูอยู่ก็ต้องบอกซอเพจซอก็ปิวบ่อยนะผมนี่กดติดตามเพจซอไม่รู้จะเอาเพจไหนเป็นเพจจริงแล้วผมก็งงแต่มันมีประโยชน์ คุณผู้ชมฮะคลิปตัวนี้ต้องบอกก่อนไม่ได้ปักปำใครแต่ประเด็นเนี่ยเสียงมันคล้ายคนคนหนึ่งบางท่านน่าจะได้ยินแล้วแต่เดี๋ยววันนี้จริงๆเจ้าตัวเขาเนี่ยซึ่งถูกพาดพิงถึงเขาก็จะชี้แจงด้วยเหมือนกับว่า ธานอส
อืมดีดนิ้ว
ดีดนิ้ว มาคุยสิให้พี่สิเดือนละแสนมันไม่พอนะเดี๋ยวถ้าเข้าใจว่าเหมือนกับคุยเดือนละแสนเสร็จแล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวพี่จะไปคุยกับกรรมาธิการ พออยากดีดนิ้วได้เลยเหมือนธานอสดีดนิ้วปุ๊บแล้วทุกอย่างหาย ใครจะหายก่อนการฟังคลิปเสียงก่อนฮะ
ไม่พี่กำลังจะบอก ต้องใหญ่กว่านี้
ครับ
ต้องใหญ่กว่านี้แล้วแต่ พี่ดีกว่านี้ ที่เดือนละแสนเนี่ย มันกับที่พี่ไปดูแลคนเนี่ย
ครับ
พี่ดูแลมากกว่านี้ ทำอะไร นิ้วได้เลย
พี่ช่วยผมเรื่องนี้ก่อน ผมมาพึ่งบารมีพี่แล้วเนี่ย
ได้เอาพี่รับปาก แต่พี่รับปากเลยเอาไว้ว่าพี่รับปาก
ครับ
ถ้ากรรมาธิการเรียกบอกเดี๋ยวพี่จัดการให้
ครับ
คือไม่มีอะไรหรอก
ชมได้ยินเสียงในข้อมูลใช่ไหมฮะย้อนกลับไปอีกนิดหนึ่งนี่เปิดเสียงคอคอด้วยครับเสียงนี้เขาบอกว่าเป็นนักการเมืองคนหนึ่งเหมือนจะเสนอวิ่งเต้นคดีถูกไหมฮะ
พี่ดีกว่านี้ ที่เดือนละแสนเนี่ย มัน กับที่พี่ไป
ครับ
แล้วก็เสนอเรียกเงินทั้งเงินประจำแล้วก็เงินดูแล
ดูแลคนเนี่ย พี่ดูแลมากกว่านี้
โดยเสียงชายคนที่หนึ่งบอกไม่พี่กำลังจะบอกพอว่าพอต้องใหญ่กว่านี้พอต้องดูแลพี่ดีกว่านี้พอเข้าใจใช่ไหมคือวันนี้ที่เอ่ยชื่อพอได้เพราะเปิดภาพ
อะไร ถ้ากรรมาธิการเรียก
คุณบอสพอขึ้นมาคู่ขนานกันด้วยเพราะวันนี้เขาคุยในรายการพี่หนุ่มกรรชัยแล้วปรากฏว่าไอ้คลิปเสียงตัวนี้น่าจะสะเทือนเลื่อนลั่นพอสมควร ประเด็นก็คือว่าเขายอมรับว่าจริงคุณผู้ชมฮะอันนี้คือยอมรับว่าจริงเพราะฉะนั้นถ้ายอมรับว่าจริง คำถามคือในคลิปเสียงครับ ใครเป็นคนพูดแต่ว่าคุณพอเนี่ย
อะไร นิ้วได้เลย
แกบอกว่าเอาจริงที่ผ่านมาแกก็มีเหมือนกับ จ่ายเงินน่ะ
ผม
ได้
แต่แกขอไม่เอ่ยชื่อว่าใครเพราะแกบอกเรื่องที่เกิดขึ้นมันเกิด
ครับ
ถ้ากรรมาธิการเรียก
ขึ้นกับผม ก็ให้มันจบลงที่ผม
พี่จัดการให้
ครับ
คำถามก็คือแล้วเงินที่จ่ายนอกจากบุคคลคนนี้ แกไม่ลงรายละเอียดนะฮะ
ครับ
แสดงว่าก็ก่อนหน้านี้ก็ต้องเคยจ่ายมาเพราะพี่หนุ่มเขาก็ถามเรื่องนี้
อืม
ลองถอดคำพูดบอสพอสักนิดหนึ่งแล้วลองอ่านดูนะฮะบอสพอพูดถึงเรื่องเสียงปริศนาว่ายังไงไอ้
บอกว่าเวลาเราทำอะไรก็แล้วแต่มันคงไม่ perfect เราไม่อยากมีปัญหากับใครเราให้เงินกับเขาแล้วเราก็กลับมาทำงานปกติของเราดีกว่าผมใช้วิธีคิดนี้แต่ผมก็มานั่งกังวลว่าแล้วเมื่อไหร่มันจะจบมันจะเรียกเราไปอีกเมื่อไหร่วะแล้วถ้าเราไม่จ่ายมันจะเป็นยังไงวะวันนี้ผมเข้าใจแล้วว่าไม่จ่ายมันเป็นยังไงมันก็เป็นอย่างที่เห็นครับ
นี่ คือบอสพอเนี่ยในคลิปเสียงคือแกก็บอกว่าก่อนหน้านี้อาจจะมีบางคนที่เหมือนกับออกไปใช่ไหมแล้วเหมือนมีกลุ่มเนี่ยประมาณว่าเนี่ยให้มันเกิดเรื่องเกิดขึ้นแล้วมันก็เกิดจริงๆแต่ก็อย่างที่บอกบางคนบอกจริงๆมันไม่ใช่หรอกถ้าบริษัทคุณไม่มีแผลตามที่พี่หนุ่มก็ตั้งข้อสังเกตมันจะกล้าเรียกไหมถูกไหมฮะ แต่บอสก็ไม่ได้ขยายความมากไปกว่านี้แต่ที่น่าสนใจคือ แล้วใครบ้างอะที่เคยเรียกเงินบอสพอปรากฏบอสเนี่ยก็พูดกว้างๆ คุณผู้ชมฮะเพราะบอสเองเนี่ยเขาบอกเขาไม่ได้มีนิสัยกล้าชนดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยไม่ได้ขยายความต่อแต่เขาพูดเหมือนกับตัวองค์กรเขาก็บอกว่ามีนักการเมืองมีตำรวจมีนักร้องเรียนแล้วก็มีทนาย คุณผู้ชมฮะอันนี้แหละน่าสนใจ แสดงว่าเฮ้ยหรือตอนเกิดเรื่อง มันก็มีกลุ่มเหล่านี้
เขาบอกเคยจ่ายสูงสุดเนี่ย3 ล้านบาทนะฮะ
นี่เข้ามา คุณผู้ชมฮะกลับมาตรงนี้ล่าสุดอันนี้ต้องบอกก่อนนะอย่าเพิ่งไปปักปั๊มก่อนนะ คุณสามารถเจนชัยจิตรวานิชใช่ไหม
ครับ
สมาชิกพรรคพลังประชารัฐ คุณสามารถไหนขึ้นภาพพี่สามารถให้ดูหน่อยคือก่อนหน้านี้คนนี้เป็นคนช่วยเหลือสังคมเยอะมากแล้วตอนหลังก็เข้าไปเกี่ยวพันกับพรรคการเมืองก็ด้วยความเคารพรู้กันทั้งบ้านทั้งเมืองพลังประชารัฐแล้วก็ก่อนหน้านี้ถูกมองว่าเป็นฝ่ายที่อยู่ข้างลุงป้อมแล้วก็ถูกมองว่าในพรรคพยายามจะขับคนนี้ออกเพราะสร้างปัญหาอันนี้ด้วยความเคารพนะพี่นะอย่าโกรธกันเพราะข่าวมันก็มาตามนี้ปรากฏว่ามันมีคนเนี่ยเหมือนกับพุ่งไปหาแกเลยวันนี้เอ๊ะผมให้ทำคำพูดของคุณสามารถมาหรือยังทีมงานถ้ามาแล้วขึ้นคำพูดคุณสามารถขึ้นมาด้วยคุณสามารถบอกเลยนะครับว่าตอนนี้ผมอยู่จีนเดี๋ยวผมจะกลับไปและจะดำเนินการทุกอย่างคุณสามารถปฏิเสธนะฮะว่าแกไม่ใช่คนในคลิปเสียงอันนี้ต้องให้ความสามารถพี่สามารถเขาด้วยเนี่ยนะฮะ แต่ผมเนี่ยต้องพิจารณาเพราะเขาทำให้เสียหายคุณสามารถบอกว่าถ้ากลับมาเมื่อไหร่ผมจะแถลงข่าว นี่ฮะมีเสียงบางช่วงบางตอนใช่ไหมทางโทรศัพท์ถ้ามีเปิดเสียงขึ้นมาหน่อยฮะ
เรื่องแบบนี้เกิดอะไรขึ้นครับ คุณพร้อม
อภัยเป็นข้อมูล ทีมงานทำวลีเสร็จหรือยัง โดยเบื้องต้นเอาขึ้นมายืนยันหน่อยสิเดี๋ยวเสร็จแล้วเอาข้อมูลขึ้นมาด้วยนะ ขณะเดียวกันพอมันถูกโยงไปถึงเรื่องกรรมาธิการในคลิปเสียง ปรากฏว่าวันนี้อาจารย์วันนอร์คุณผู้ชมฮะได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ ปรากฏว่าอาจารย์วันนอร์เองเนี่ยพูดว่ายังไงไอ้
อาจารย์วันนอร์เองบอกว่าทราบข่าวแล้ว แล้วก็กรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมองว่าคือเป็นเรื่องของการตบทรัพย์หรือเรียกทรัพย์สินจากตัวเรื่องของพวกนักธุรกิจต่างๆ บอกเรื่องนี้มันเป็นเรื่องบุคคลรัฐสภาเนี่ยก็จะมีการตั้งคณะกรรมาธิการขึ้นมา ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยเวลามีเรื่องของคณะกรรมาธิการ คือมันถูกพาดพิงว่าเป็นนักการเมืองแล้วบุคคลที่ถูกพาดพิงเนี่ยเขาบอกบางทีเนี่ยก็เป็นผู้ติดตามบ้าง มีชื่อที่เข้ามาร่วมเป็นที่ปรึกษาบ้างเดินเข้ามาบ้างทำให้บางทีมีบุคคลทั้งภายในภายนอกเข้ามาเป็นกรรมาธิการ เข้ามาเกี่ยวข้องกับรัฐสภา แต่เรื่องนี้ปล่อยผ่านไม่ได้ เพราะมันมีเรื่องทำนองนี้เกิดขึ้นมาหลายครั้งแล้ว
ประเด็นคืออย่างนี้ฮะเดี๋ยวเขาจะให้สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรไปตรวจสอบนะครับคุณผู้ชมฮะและที่สำคัญก็คืออย่างนี้กรรมาธิการเนี่ยบางทีเนี่ยคุณผู้ชมฮะมันจะมีคนนอกเข้ามาก็ได้เนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นในบางชุดซึ่งมีคนนอกอันนี้ด้วยความเคารพจริงเพราะคนเนี่ยคุณสามารถก็ปฏิเสธแล้วคุณสามารถแกไม่ได้มีส่วนเพราะแกไม่ได้เป็นนักการเมืองถูกไหมฮะ
ครับ
คำว่าไม่มีส่วนคือไม่ได้มีส่วนในกรรมาธิการแต่ยังว่าแหละถ้าเกิดไปสนิทกับนักการเมืองคนก็เลยอาจจะคิดแต่เขาปฏิเสธเพราะฉะนั้นอาจารย์วันนอร์บอกเดี๋ยวจะสั่งสอบเพราะมันเสียหายฟังเสียงอาจารย์วันนอร์ท่านหน่อยฮะ
ก็จะให้เลขาธิการสภาครับตรวจสอบ โดยด่วนแล้วก็ต้องแก้ไขด้วยเพราะว่ามีเรื่องทำนองนี้เกิดครั้งสองครั้งแล้วนะครับ ต้องรีบแก้ไขครับคิดว่าคงไม่ยากในการที่จะแก้ไขครับมันเป็นเรื่องของบุคคล เพราะสภาเวลาตั้งกรรมาธิการนั้นเราตั้งทั้งคนภายใน ตัวแทนของรัฐบาลและบุคคลภายนอก ทีนี้บุคคลภายนอกก็เสนอโดย <coughs> พรรคการเมืองต่างๆเราไม่อาจจะตรวจสอบได้หมดแต่ถ้าพบเห็นหรือรับรู้เราก็ต้องแก้ไขนะครับ ให้ <coughs> บุคคลเหล่านั้นพ้นจากตำแหน่งหน้าที่ไปนะครับเราก็ไม่ต้องการให้เป็น เยี่ยงอย่างต่อไปนะครับตอนนี้ยังเป็นข้อ กล่าวหานะครับคงต้อง สืบสวนและสอบสวนข้อเท็จจริง
คุณผู้ชมครับขณะที่อีกท่านหนึ่งคุณเท้งหัวหน้าพรรคประชาชน คุณเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิผู้นำฝ่ายค้านพูดถึงเรื่องคลิปเสียงคือพอมันเกี่ยวกับนักการเมืองกรรมาธิการนี่เขามีหลายชุดคุณผู้ชมคงรู้เนี่ยนะฮะปรากฏว่าคุณเท้งบอกว่าผมยังไม่ได้ดูรายละเอียดขอดูรายละเอียดก่อนแล้วจะแถลงข่าวส่วนกรณีเจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปเอื้ออำนวยให้ดำเนินการทางธุรกิจทั้งหมดนี้หากมีการตรวจสอบและพบว่ารัฐเข้าไปเกี่ยวข้องแน่นอนที่สุดเนี่ยนะฮะเห็นบอกว่ามันจะมีกระบวนการซึ่งต้องเข้าไปสู่การรับผิดชอบอยู่แล้วเพื่อไม่ให้เกิดการเกิดเหตุแบบนี้ฟังเสียงคุณเท้งหน่อยฮะ
ตัวรายละเอียดคลิปอันนี้เรียนตามตรงนะครับผมยังไม่ได้ดูในรายละเอียดจริงๆเดี๋ยวยังไงขอทราบในรายละเอียดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาแถลงข่าวอีกครั้งหนึ่งครับ
เรื่องนี้ยังไงบ้างครับการเรียกรับผลประโยชน์ในชั้นกรรมาธิการสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยครับ
จริงๆเป็นโดยหลักการเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับแต่อย่างที่ได้แจ้งไปนะครับยังไงขอดูรายละเอียดจากคลิปก่อนอีกครั้งหนึ่งก่อนครับ
แต่ว่าประเด็นเนี้ยค่ะ มันกลายเป็นว่ามันมีเรื่องของการ เจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปเกี่ยวข้องเอื้ออำนวยให้แบบธุรกิจแบบนี้มันสามารถเดินในสังคมไทยได้แล้วแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนตัวมองยังไงบ้างคะรัฐควรจะเข้าไปทำยังไงบ้าง
คือถ้ามีการตรวจสอบแล้วพบว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงผมคิดว่าต้องดำเนินการทุกอย่างอย่างตรงไปตรงมาและเต็มที่นะครับใครที่เข้าไปมีส่วนพัวพันตรงนั้นก็ต้องเข้าสู่กระบวนการแล้วก็ต้องได้รับการลงโทษเพื่อสร้างกระบวนการรับผิดรับชอบไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้
นี่ครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกอย่าเพิ่งไปตัดสินใครทั้งนั้นรอกระบวนการตรวจสอบก่อนเพราะอย่างที่บอกบางทีเราไปตัดสินเราไม่ใช่ศาลเขาก็เสียหายเนี่ยนะ เอ้าก็ถือว่าฟังความทั้งสองด้านคุณผู้ชมฮะขณะเดียวกันกลับมายังไม่จบนะฮะเพราะเดี๋ยวช่วงหน้าห้ามเปลี่ยนช่องเด็ดขาด เพราะว่าช่วงหน้าเดี๋ยวจะให้กลับมาดูอาณาจักรสำคัญอาณาจักรลับแล้วก็ เรื่องของการย้ายรถแต่งี้ก่อนจะไปช่วงหน้ามันมีเวลาอีกนิดเดียวเท่านั้นนะฮะคุณผู้ชมฮะผมก็เอาเรื่องนี้ก่อนแล้วกันอีกนิดเดียวที่เหลือเวลามีค่าเนี่ยนะฮะขอดูอันนี้สักนิดหนึ่งก็แล้วกัน อันที่กำลังพูดถึงเป็นประเด็นนั่นก็คือนี่ฮะ เรื่องของคุณกัน อ่ะเอาอันนี้ลงจบเรื่องนี้แล้วฮะ เรื่องของคุณกันกันตถาวรคุณผู้ชมฮะคุณผู้ชมครับปรากฏว่าวันนี้บอสพอเนี่ยเขาบอกแล้วว่า รายได้เนี่ยเมื่อกี้ที่ขึ้นข้อมูลให้ดูของดาราเขาแบ่งยังไงนะ
เขาบอกว่าแบ่งออกเป็น2ส่วนก็คือถ้าเกิดว่าตัวของกันมีนแล้วก็แซมจะเป็นการจ่ายแบบทุกเดือนตามยอดขายส่วนถ้าเกิดเป็นคุณบอยกับคุณโดมจะจ่ายแบบรายปีก็คือตามสัญญาจ่ายครั้งเดียวจบเป็นแบบพรีเซนเตอร์
คือ3คนนี้แน่นอนว่าตำรวจเขามีการ ระบุ แล้วก็ดำเนินคดีแต่ว่ายังไม่ได้มีการออกหมายจับถูกไหมฮะ
อืม ครับ
แต่เขายืนยันว่ายังไงก็ต้องถูกดำเนินคดีแน่ๆเพียงแต่ว่าเรื่องข้อหาเนี่ยก็อย่างที่ทราบแหละคุณผู้ชมฮะจะได้ประกันหรือไม่ประกันต้องบล็อก3ท่านนี้ไว้ก่อนด้วยความเคารพจริงๆเพราะแต่ละท่านเองก็มีความสามารถมากมายในเรื่องวงการบันเทิงกันเนี่ยนะฮะและผมก็เชื่อว่าพวกเขาคงไม่โกรธสื่อที่พยายามเข้าไปหาหลักฐานเราต่างมีหัวโขนกันคนละแบบพวกเราทำหน้าที่แบบนี้คุณทำหน้าที่แบบนี้ถ้าคุณบริสุทธิ์ก็ถือว่าบริสุทธิ์แต่ถ้ามันไม่ใช่คุณต้องตอบข้อสงสัยเพราะคือบุคคลสาธารณะคุณผู้ชมครับเรื่องของคุณกันเดี๋ยวจะเตรียมเปิดภาพนี้ให้ดูคุณผู้ชมจำคุณกันได้ไหม ทีมงานโอ้ลืมบอกทีมงานอีกแล้วทีมงานเอาเสียงกันตอนที่ให้สัมภาษณ์วันทนายสกิดมาไม่เอ่ยทีมงานเดี๋ยวถ้าเอามาบอกผมหน่อยนะวันที่ทนายสกิดแล้วคุณกันเองเนี่ยเขาก็เลยเหมือนกับไม่ได้ตอบเรื่องการรับเงิน
อืม อ่า
คุณผู้ชมครับคำว่ารับเงินแล้วได้รับส่วนแบ่งจากการขายของคำนี้แหละฮะมันเป็นคำที่สุ่มเสี่ยงนักกฎหมายบอกเพราะคุณไม่ได้บอกว่าขายของเช่นสมมติขายมาม่าผมขายมาม่ายอดมาม่าผมได้ แต่ถ้ามันมียอดเปิดบิลอันนี้แหละฮะจะเดือดร้อน คุณผู้ชมครับเอาคลิปนี้ขึ้นมาให้ดูก่อนด้วยความเคารพจริงๆคลิปนี้ เขาบอกว่าคุณกันน่าจะเหนื่อยมากๆในการสู้ในคดีในศาลเพราะถ้าอัยการแล้วก็พนักงานสอบสวนแนบคลิปนี้ขึ้นไปด้วยในการเอาผิดคุณกัน เพราะกันดันไปพูดโปรโมทสินค้าแล้วกันพูดให้เปิดบิล
อืม
น่าจะชัดที่สุดตั้งแต่เคยได้ยินมานะฮะอย่าโกรธกันนะแล้วในคลิปนี้คุณกันก็พูดเรื่องเงิน
ครับ
200,000แล้วก็บอกว่าจะได้รับส่วนแบ่งกำไรจากบริษัท
อืม
คำถามคำว่าเปิดบิลเนี่ยแหละฮะ ตอนให้สัมภาษณ์บอกจากยอดขาย
อา
แล้วทำไมคลิปตัวนี้ซึ่งมันเป็นคลิปสำคัญดันมีเรื่องเปิดบิลฟังเสียงดูหน่อยฮะ
ความยิ่งใหญ่ได้บังเกิดณตอนนี้แล้วครับ นั่นก็คือแพ็กเกจ Icon Infinite นั่นเองครับ ตั้งแต่บริษัท The iCon Group ได้ก่อตั้งมา นี่คือยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วครับ เพียงแค่คุณเปิดบิลเป็นตัวแทนจำหน่ายใหม่ หรือโปรโมชั่น New Dealer นั่นเองนะครับ สินค้าใดก็ได้ของบริษัท The iCon Group ครับ ตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม ไปจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม ปี 2565 นี้ครับ รับไปเลย 2 สิทธิ์ครับ ในการรับกำไรส่วนเพิ่มเติมของทุกๆสินค้าที่ขายได้ของบริษัท The iCon Group ในแต่ละปี นี่คือสุดยอดแล้ว แต่ถ้าคุณเป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่แล้วครับ เรามีแพ็กเกจให้คุณเช่นกัน นั่นก็คือแพ็กเกจ Redealer ครับ และคุณจะได้รับ 1 สิทธิ์ครับ ในการรับกำไรส่วนเพิ่มเติมของทุกๆสินค้าของบริษัท The iCon Group ที่ขาย
คุณผู้ชมครับเวลาหมดผมให้ฟังแค่นี้ อย่างที่บอกคุณกันยังไม่ผิดตราบใดที่ศาลไม่ตัดสินแต่หลักฐานชิ้นนี้ผมเชื่อว่ายังไงก็ไม่หลุด เพราะตำรวจต้องเก็บแน่ๆ